ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ หน่วยหนัง ของเรายังไม่ได้ออกดูฮะ ทีมงานพร้อม แต่รถเราไม่พร้อม นี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ช่างกับเควลควะ
หนังก็ยอมเจ้าภาพแต่เจ้าภาพไม่ยอมนะ
แต่เจ้าภาพไม่ยอมหนัง
ก็รอหนัง5 โมงกว่า
5 โมงกว่าคือ6 โมง นี่รอช่างอย่างเดียวครับว่าช่างจะให้โอกาสเราหรือเปล่า เต็มที่ โอ้ยขอบคุณเจ้าภาพครับที่ ไว้วางใจผลงานของปริญญาครับตอนนี้เวลาเท่าไรแล้วนี่รถหนังครับกำลังเคลื่อนที่ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 44 นาทีครับรถหนังมาถึง ขนาดผมเหยียบปิกอัพตามเป็นร้อยยังไม่ทันรถหนังเลยคุณทีมงานเจ้าภาพครับที่ไว้วางใจผลงานของปริญญาครับวันนี้ผมลูกน้องมาก็ประมาณทั้งหมู่บ้านเลยครับ เกือบ 2 ทุ่ม ขอบคุณ บองเจ้าภาพ โอ้ทีมงานอรกุลบาท <laughs> หวัดดีวัง บาทหวัดดีกรุบเนี่ยบาท โอ้ยนึกตามบานโมจ้องโมหลังหน้าเนยเฮ้ยบองหวัดดีครับ ขอบคุณครับ เจ้าภาพยังรอเราเลยครับ 2 ทุ่มวันนี้คนทีมงานโมมาสระเลยบัด <laughs> อ๋อบาท <laughs> ครับ เนี่ยรถหนังมาแบบมืดๆเดี๋ยวไปเอาไอ้หนู สายปลั๊กต่อเอาสปอตไลท์อยู่ในรถปิกอัพเพราะสปอตไลท์ พื้นที่ในโรงเรียนโล่งครับ โอ้สไลเดิมออยราเล่นี่ยุบเฮยนี่ ครับเดี๋ยวจะ แอดมินจะหาตำแหน่งที่ฉายครับครับ ก่อนนี้เวลาประมาณ เดี๋ยวแอดมินจะดูเวลาครับ 1 ทุ่ม 52ครับ วันนี้ทีมงานคนมาทั้งหมู่บ้านนะครับ เอาไวๆหน่อยเดี๋ยว ไอเฮียเขาจะเลี้ยง <laughs> มา เป็นงานแรกของ ปริญญาครับที่เจ้าภาพไว้วางใจผลงานของปริญญาว่า ยังไงก็ ต้องมาให้ได้ใช่ไหมพี่แซม เย้วันนี้ได้พี่แซมมาช่วย
ไม่มีเวลาคุยกับแฟน
โอ้ไม่มีเวลาคุยพี่อู้ไม่ได้คุยแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้มีแต่แอดมินคุยอย่างนี้โอ้ผู้จัดการวิ่งเลยจะอะไรเรียมเลย นะตั้งเลยครับ เอากากบาทมาก่อน ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับวันนี้ส่องไฟสปอตไลท์ก็มีสปอตไลท์ทางสไลเดอร์ช่วยก็ มีทีมงานปิกอัพ2 คันครับ เป็นทีมงานของปริญญาวันนี้ฉายในโรงเรียนครับประมาณ 2 ทุ่มก็ชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้ฟังเสียงครับ ใช่ไหมพี่โจ้ครับชั่วโมงหนึ่งผู้จัดการบอกว่าไม่ซีเรียส ครับ ไว้อย่าชนกันเด้อ เดี๋ยวชนกันเดี๋ยวเสียหายเรียกประกันอีก ครับดูการติดตั้งของปริญญาครับ ก็ตอนนี้เวลา เบสข้างซ้ายเรียบร้อยแล้วครับ ก็30 นาทีเบสข้างซ้าย เสียงกลางข้างซ้ายเรียบร้อยครับวันนี้ทีมงานคนทางหมู่บ้านเลยนี่อยู่เจียงเรียบรถโมผองไม่ธรรมดาเว้ยนี่ไม่ธรรมดา ช่างซ่อมรถนี่มาด้วยนะนี่มาช่วยยกตู้ <laughs> ซ่อมได้เร็วก็ตั้งเร็วเนาะอนุเนาะนี่ฮะเรียบร้อยครับสำหรับ ฝั่งซ้ายมือครับ พี่บอย รัดรีบรัดเลยเร็ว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 เฮ้ยพี่บอยดูหอเลยพี่บอยเพิ่งมาจากกรุงเทพได้วันเดียว ครับดูไหนพี่อุ๊ไม่มีเวลาคุยเลยใช่ไหมนี่
เฮ้ยบัตรเรียนเยอะราเต็มใจเด้อบัตรเด้อ
เอามาเดี๋ยวโบกรถนะไม่เป็นไรเดี๋ยวโบกเองครับ สตาร์ทรถเอาไว้ส่องไฟสปอตไลท์ ก็ทีมงานสไลเดอร์ โอ้พี่เล็กมาแล้ว ยาวมายาวมา ยาวยาว พี่โจยาวตรงมาเลย ยาวมาเอาอุโบไอ้น้อง ยาวมา ยาวมา ยาวมาพี่โจหักขวา หักขวา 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 หักไม่หักขวานั่นหักซ้าย นั่นแหละ หักขวาเห็นแต่แซวไหม นั่นแหละ แตะมือพังแตะมือพังมา มา มาเลย เลย ยาว ยาวยาวไป ยาวไป ยาวไปปุ๊บจะหักซ้ายยาวใกล้ๆได้หักซ้ายหักซ้ายได้ยังเป๊ะหักซ้ายได้ยัง หักซ้าย หักซ้ายหมดเลยหักซ้ายมาหักซ้ายมาหักซ้ายมา หักซ้ายซ้ายพอ
มุนได้เดินมุนได้
เดี๋ยว ไปหน้าหน่อย หน้าหน่อยหนึ่ง
เดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อย วิ่งลีตอนไตรแค่ไหน
เอ๊ะ
โอ้ กอลกอลกอล เงี้ยกอล
มึงเอฟตัวน่ะป่ะ
อีเด้อ
ก็เดินมือตีแต่
ก็ไปเตะขยับนี่อยู่พอให้ นี่ถอยนี่เตะอู้เตะถอยอ่ะโอ้ทีมงานระวินระเวียเลย ต่อสายไฟ ยบถอยหลังหน่อยครับ โอ้ ไงเธอก่อสร้างยกมาตั้งเจ้าหนัง เก่งนะทีมงานรื่นเรียครับช่วงนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ โนมุบาดแต่ตัวนี่ไอตัวเนี่ยอนุ
อ๋อเลย
อ๋อถูกแล้ว มันล็อก ถูกแล้ว ถูกแล้วขอบคุณครับทีมงาน เดี๋ยวแอดมินต้องช่วยยกตู้เลยครับขอติดตามชมเรื่อยๆครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ตอนนี้ฮอตให้วัน ผ่านไป ชั่วโมง ผ่านไปชั่วโมง5 นาทีครับตอนนี้ ฝั่งขวามือครับ เบสชั้นที่3เลยครับเกือบเรียบร้อยเลยครับอาจารย์เจ้าฝั่งนู้นเสร็จยัง ขวาเสร็จแล้วโอ้นี่ชั่วโมง5 นาทีเสร็จข้างนึงแล้วครับเหลือฝั่ง ขวาครับทีมงานวันนี้คนมาทางหมู่บ้านเอ้ยโมมาเสาะเลยมือแม่บ้านจันได้มาช่วยจำมือ <laughs> แม่บ้านมาช่วยจำอ้อยกำลังเจ็ดนะ เจียจะนับบัตร วันนี้คนงานของปริญญาก็ประมาณ100 กว่าท่านเอ้ยมือตเริ่มเจียงเนี่ยมือติดวันไหนผู้จัดการเป็นยังไงพี่แบ๊ะ เป็นยังไง โอ้โห เนี่ย ผมจับเวลาเลยครับชั่วโมง5 นาที
ใช่ครับเพราะกะเวลา2
นี่
ชั่วโมงต้องได้ยิน
2 ชั่วโมงต้องได้ยินนี่ชั่วโมง5 นาทีคือเกือบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับวันนี้จอ10 เมตรเนาะ
ครับ
ครับเจ้าภาพไม่ซีเรียสโอ้ยออดกุลเจ้าภาพบัตร ที่ไว้วางใจผลงานของปริญญาครับวันนี้เซอร์ราวเต็มๆครับ
หนัง ไม่อยากมาแต่เจ้าภาพบอกมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยโอ้ยออดคุณเจ้าภาพบัตรสุดยอดเลยวางเจ้าภาพอันนี้จัดเต็มวันนี้ฉายถึงเที่ยงไหมนี่ <laughs> ฉายดอกให้ตร่องเลยแต่เจ้า <laughs> ครับดูทีมงานของปริญญาครับวันนี้ ว่า100 ชีวิตไงพี่เล็กเอ้ยประมาณบางเล็กปั่นไฟมาเฮ้ย นะบอแมคโครเนี่ยนะ
โมมุนเอ้ยปันไฟโมมุนเกรึงโมมุนนางเด็ด
เอามอมุน มอมุนหนังมาเดะจำเออสัมพอแต่เคลวเคลว
จำ
ออดกุลครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณ FC ปริญญาภาพยนตร์ครับติดตาม
อนุบาลให้
<laughs> อาจารย์ ทีมงานรุ่นระเบียเลยตอนนี้ วันนี้พร้อมแล้วผู้จัดการว่าพร้อมแล้ว ปล่อยเสียงได้ เหลือยิดประมาณทุ่มเลยตอนเตร ตอนนี้ก็ สองทุ่ม50 55บอกพี่เล็ก
55
สองทุ่ม55เรามาถึงสองทุ่มสี่โอ้ยทุ่ม44 นาที นี่ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกับ กี่นาที10 นาทีใช่ไหม11 นาทีตอนนี้ก็ น่าจะชั่วโมงครึ่งก็ได้ลั่นเลยครับ